ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะก็ก่อนอื่นเลยครับผมก็ต้องขอฝากเพจผู้แปลด้วยนะครับเพจ Facebook ชื่อว่าเปิดฮาเร็มหล่อเท่นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาเป็นตอนต่อของตอนที่18นะครับนั่นก็คือตอนที่19นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับกับมังงะเรื่องนี้การกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ไป เราจะทำยังไงกันดี ไม่นึกเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเจ้าเด็กนั่นมันเป็นใครกันแน่ทำไมท่านนายก ถึงต้องเคารพเขาขนาดนั้น พี่คิดว่าเราควรจะขอโทษเขานะ เราไม่ควรจะไปมีเรื่องกับ นายกเขาน่ะ ท่านนายกโจดิฉันขอโทษกับการกระทำของฉันที่ไม่คิดให้ดีก่อนด้วยค่ะ เธอไม่ควรจะมาขอโทษฉันหรอกเธอควรไปขอโทษคุณฉางมากกว่า คุณฉางอี้คะ ดิฉันขอโทษที่ทำตัวหยาบคายกับคุณไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เฮ้ๆจะให้คนชั้นต่ำอย่างผมมารับคำขอโทษจากคนชั้นสูงอย่างคุณได้ยังไงล่ะครับ อีกไม่ช้าก็เร็วผู้หญิงคนนี้จะสร้างปัญหาให้กับอยู่เหยาในตอนนี้ฉันขอให้บทเรียนเธอสักหน่อยก็แล้วกัน เธอทำให้ตระกูลทรงของเราขายหน้ามากพอแล้วออกไปข้างนอกแล้วคิดดู ว่าทำอะไรผิดไปบ้าง ฉางอี้ยกโทษให้เธอเถอะนะอย่างน้อยเขาก็เป็นป้าของหนูอยู่เหยานะ โถ่เอ้ย แม่ของอยู่เหยาก็เจ้าเล่ห์จริงๆฉางอี้ให้อภัยป้าของฉันเถอะ ถึงเธอจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยแต่เธอก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ อยู่เหยาเธอยัง จิตใจดีเกินไปแต่เธอก็นะ เธอยังไม่รู้ตัวว่าป้าของเธอน่ะทำอะไรไปบ้างกับเธอ ก็เลยยังปกป้องเขาอยู่นะ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นแล้วก็เอาตามนั้นแหละ แต่ก็นะ นั่นแหละทำไมฉันถึงชอบเธอ คุณช้าง คือผมได้สูตรยามาน่ะ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรคุณช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหม ว่ามันมีจุดผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า อ๋อโอเคครับ ถ้าแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ดูเหมือนว่าคนคนนี้ จะ มีความรู้เกี่ยวกับยามากพอตัวนะ ไว้ถ้าเราต้องการสมุนไพรที่หายากเมื่อไหร่แล้วก็ เขาอาจจะช่วยเราได้ ฮะ นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว เขาสามารถปรุงยาหยวน ตันระดับสูงขึ้นมาเองได้จริงๆด้วย คุณฉางครับ ถ้าคุณต้องการ ความช่วยเหลืออะไรในอนาคต บอกผมได้เลย ตอนนี้ผมขอตัวไปก่อน แล้วก็ขอบคุณสำหรับสูตรยานะครับ คุณป้าครับ ก่อนที่ผมจะมางานนี้ ผมได้ตัดสินใจว่า ผมจะขออยู่เหยาแต่งงาน ผมก็เลยอยากได้ความเห็นจากคุณลุงกับคุณป้าด้วยนะครับ ฮิฮิ ยังไงซะ ไอ้ฉางอี้มันก็ มาจากตระกูลจนๆ ไม่มีอะไรเลย ที่นายกโจคอยช่วยเหลือมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าแกน่ะ ยังหวังพึ่งเขาตลอดก็ไม่ได้หรอกนะ แถมตอนนี้โจหยุนฉิง ก็ไปแล้วด้วย ขอดูหน่อยสิ ว่าแกจะอวดดีอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวลุง ลุงให้ลูกของลุงเลือกคนที่จะแต่งงานด้วยตัวเองจะดีกว่า ฮะ คุณลุง หมายความว่ายังไงกันครับ ถ้ายอมรับการแต่งงานของเจ้าฉิน เจ้าจินเฉิง กับอยู่เหยาแล้วก็ นั่นก็หมายความว่าเราไปแยกฉางอี้ไม่ให้อยู่กับอยู่เหยาด้วยกันตลอดชีวิต แล้วฉางอี้อีกคนดูลึกลับกว่าที่คิดไว้ซะอีก ทำให้เขาไม่พอใจในวันนี้คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ ส่วนป้าคิดว่าวันนี้ มันยังไม่เหมาะเท่าไหร่ที่จะตัดสินใจเอาเป็นว่าเลื่อนไปวันอื่นก็แล้วกันนะ เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนี้มันเอาของขวัญไปแล้ว แล้วสัญญาว่าจะให้ฉันแต่งงานกับอยู่เหยาไม่ใช่เหรอ ตอนนี้มันกลับผิดสัญญา ที่ให้ไว้กับฉัน ฉางอี้ วันนี้ฉันบอกพ่อกับแม่เอาไว้แล้วล่ะ ว่าถ้าไม่ได้แต่งงานกับนาย ฉันก็จะไม่แต่งกับใครอีกแล้วบนโลกใบนี้ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะไม่ให้ใครมาแย่งเธอไปจากฉันหรอกนะ อยู่เหยา ฉางอี้ ถือว่าแกหาเรื่องใส่ตัวเองนะ ไปกันเถอะ ไม่ไง ฉางอี้ ฉันลากนายเข้ามาเกี่ยวข้อง อีกแล้วนะ อย่าคิดมากนะ ปัญหาของเธอก็เหมือนปัญหาของฉันนั่นแหละ ในชีวิตนี้จะไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้หรอก หวัดดีครับลูกพี่ ว่าไง แต่ถ้าฟังแค่จากเสียงก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่ามีคนมาหาเรื่องน้องใช่ไหมล่ะ ใช่ ยังรู้ดีเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนเลยนะใช่แล้วฉันต้องการให้นายไปสอนบทเรียนให้คนคนนึงหน่อยน่ะ จะได้ไหม เฮ้ย ใครกันนะที่มันมาทำให้ญาติของฉันโมโหได้ขนาดนี้ ก็แค่คนจนๆคนหนึ่งมันชื่อฉางอี้ ตอนนี้ฉันไม่อยากให้นายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรอกแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆฉางอี้ ใช่ฉางอี้ที่เรียนอยู่มหาลัยเดียวกับฉันป่ะ เออใช่ใช่อยู่มหาลัยเดียวกันกับนายนั่นแหละ นี่ฉางอี้ไม่ใช่คนที่เราไปควรยุ่งด้วยนะ ครั้งที่แล้วฉันไปสู้กับมันมาโดนมันอัดเอาซะน่วมเลย แม่งเอ้ยมีแต่พวกไร้ประโยชน์ชิบหาย แม่งแค่ขยะคนเดียวก็จัดการไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรกินได้วะ แต่สุดท้ายแล้วความต่างชั้นของเรามันก็ห่างกันเกินไปอยู่ดี มันก็แค่หมาข้างถนนส่วนฉันเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างหรูหรายังไงล่ะ ฉางอี้ แกรอก่อนเถอะฉันเดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน ตัดภาพมาที่พระเอก นี่มันแย่จริงๆ พลังบนโลกนี้มันเบาบางเกินไปฝึกไปก็แทบจะไม่คืบหน้าเลย ส่วนเราต้องหาสถานที่ที่มีพลังวิญญาณที่หนาแน่นกว่านี้ให้ได้ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ มีพลังหยินรวมตัวกันหนา เราต้องไปดูสักหน่อยแล้วเพราะอย่างน้อย มันก็น่าจะมีพลังวิญญาณเยอะกว่าตรงนี้แหละนะ อ้ายขอโทษด้วยเพราะฉันเองที่ลากพวกนายมาเจอเรื่องแบบนี้ โถ่เว้ยพวกมันมากันไม่หยุดเลย ถึงแม้ว่าฉันจะไม่กลัวอะไรเลยก็เถอะแต่ไม่ได้หวังว่าจะตายแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ได้หวังว่าจะมาตายแบบนี้เนี่ยนะ ฉันบอกนายแล้วนะเจ้าอ้วนว่าอย่าไปยุ่งกับอะไรทั้งนั้น พวกเราโดนล้อมแล้วโดยพวกมัน พรวดกับจอบอย่างนั้นเหรอ พวกนายเป็นคนขโมยสมบัติจากสุสานเหรอ เฮ้อให้เกียรติพวกเราด้วยเจ้าหนุ่ม หยางซูลี่หลีปาอี้เจ้าอ้วนเฉินเฮ้อพวกเราไม่ใช่โจรสักหน่อยพวกเราคือสามเหลี่ยมทองคำสรุปก็คือโจรใช่ไหม ไหนนี่มันช่างมันเถอะเจ้าอ้วนดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขาจะมาช่วยเรานะ หยุดคุยเรื่องไร้สาระกันก่อนพวกมันมาเพิ่มอีกแล้วพวกเราตายแน่ เขาดูเป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเขาจะช่วยพวกเราได้ยังไง เชี่ยเขาใช้เวทมนต์ได้ด้วยเหรอ นี่เขาหลุดมาจากนิยายหรือว่าอะไรบางอย่างปะเนี่ย เสียงนี่มันเป็นเสียงของแม่แมลงพวกนี้แน่เลย อ้าย ไม่นะหยางซูรี่ อ้าย ไม่ต้องกังวลรอบนี้ฉันพกไอ้บิ๊กเบิ้มมาด้วยนะ นี่ตอนที่ฉันไม่เอาออกมาก็เพราะคิดว่าเราจะหนีรอดได้ แต่ตอนนี้ ซูรี่ถูกเอาตัวไปแล้วเราต้องไปช่วยเธอไอ้อ้วนกำลังจะฉายแสงแล้ว ตอนแรกก็แค่อยากจะมาดู ว่าต้นตอของพลังหยินมันคืออะไรกลับมาเจอเรื่องพวกนี้ซะได้ยุ่งยากจริงๆ แต่จะให้เมินเฉยก็ไม่ได้อย่างน้อยไอ้สองคนนี้ก็ยังพอมีประโยชน์อยู่คงกำจัดได้ ไม่ยากเท่าไหร่ คงจัดการได้ไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ย เจ้าหนุ่มตอนนี้เวทมนต์ของนายมันไม่จำเป็นแล้วถ้านายกลัวจะโดนโจมตีแล้วก็หลบหลังเทพเฉินคนนี้ได้เลย รับทราบครับเทพเฉิน นี่ เจ้าอ้วนหยุดยิงมั่วแล้วก็เก็บกระสุนไว้บ้างจะดีไม่จะไม่ดีกว่าเหรอ โถ่เอ้ยมันหนีไปหมดแล้ว แย่ละเจ้าอ้วนหยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมฉันรู้สึกว่ายิ่งตามเจ้าอ้วนนี่ก็มีแต่จะแย่ลงไปเรื่อยๆฮะ เจ้าอ้วนอย่าล่ามันสิ ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย นั่นซูรี่นี่ ซูรี่อยู่บนนั้น เจ้าอ้วนรีบฆ่าเจ้าสัตว์ประหลาดนี่ก่อนที่มันจะรู้ตัวกันเถอะ ปาอี้นายคิดจริงๆเหรอว่าจะฆ่าตัวนี้ด้วยปืนได้จริงๆน่ะ ฉันไม่สนฉันต้องสู้ฉันต้องช่วยซูรี่ให้ได้ กระสุนปืนทำอะไรไม่ได้สักนิดเลยงั้นเหรอ เจ้าอ้วนปาระเบิดตอนนี้แหละ ไอ้แมลงยักษ์วันนี้ฉันกับเจ้าอ้วนเฉินจะฆ่าแกให้ได้ แม่งเอ้ยทำอะไรไม่ได้เลย มันจบแล้ว ท่านนักเวทตัวน้อยช่วยพวกเราด้วย ทำไมฉันต้องช่วยล่ะในเมื่อเมื่อกี้นายบอกอยู่เลยนี่ว่าวิธีของฉันมันไร้ประโยชน์น่ะ โอ้ยท่านนักเวทเจ้าอ้วนเฉิน มันก็แค่อยากอวดเด็กกว่าเท่านั้นเอง มันแค่อยากอวดว่าตัวเองเจ๋งกว่า ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยใช่ มันเป็นเพราะผมอวดดีเองผมผิดไปแล้วได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ก็ได้ก็ได้ไหนเจ้าแมลงแกจะเก่งสักแค่ไหนกันนะ โอ้ พระเจ้า นั่นมันแรงคนหรือแรงควายกันวะนั่น ดูเหมือนว่าแมลงนี่จะดูดซับพลังหยินมากเกินไปเลยทำให้มันตัวใหญ่ขึ้น แต่ขนาดดูดซับพลังหยินเยอะเข้าไปขนาดนี้เปลือกของมัน น่าจะแข็งมาก แต่ก็ยังโดนเราต่อยหมัดเดียวทะลุหายไปเลย โอ้ไปทำร้ายแม่ของมันลูกๆมันก็เลยโกรธอย่างนั้นเหรอ โอ้ย เงียบปากไปซะ ทั้งครอบครัวของพวกแกเริ่มทำให้ฉันโมโหจริงๆแล้วนะ เมื่อกี้ที่โดนมันกัดโดนพิษเขาด้วยเหรอเนี่ย ไม่นะ ท่านนักเวทบาดเจ็บ ท่านนักเวทเขาช่วยเรามาแล้วตอนนี้ ถึงเวลาที่พวกเราช่วยเขาบ้างแล้วเจ้าอ้วนเฉินตามฉันมาให้ดีๆอย่าสะดุดอะไรเข้าล่ะ เจ้าแมลงหน้าโง่ปล่อยผู้ช่วยชีวิตของพวกเราเดี๋ยวนี้นะ อย่างน้อยในสุดท้ายอย่างน้อยในท้ายที่สุดพวกเขาก็มีประโยชน์สักทีนะ แกคิดว่าจะเล่นงานฉันด้วยพิษได้จริงๆเหรอ แต่ขอโทษด้วยนะที่วิชาหว่างจู ของฉันมันทำให้ร่างกายของฉันไม่มีภูมิต้านทานต่อพิษนะ ทำให้ร่างกายของฉันมีภูมิต้านทาน ต่อพิษ ทุกคนดูนั่นสิ ถ้างั้นต้นตอของพลังหยินที่แผ่ออกมา มาก จากด้านล่างสินะ